ดวงชะตาวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นวันที่กระแสแห่งดวงดาว โคจรมาบรรจบกันในลักษณะที่ซับซ้อนและน่าสนใจยิ่ง ก่อเกิดเป็นพลังงานที่ผสมผสานระหว่างโอกาสอันโชติช่วง และความจำเป็นในการใช้ความสุขุมรอบคอบอย่างสูงสุด การทำความเข้าใจในพลวัตแห่งท้องฟ้าในวันนี้ จะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิต ให้พบกับความสำเร็จ และหลีกเลี่ยงอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น สรุปข้อมูลสำคัญเชิงปฏิทินและดาราศาสตร์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในพื้นฐานของวันอย่างชัดเจน ข้อมูลเชิงปฏิทินและดาราศาสตร์ เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก วันนี้ถูกกำกับด้วยคุณลักษณะดังต่อไปนี้ วันในสัปดาห์ วันพฤหัสบดี วันซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ห้า เทพเจ้าแห่งปัญญา ความรู้ โอกาส และความเจริญงอกงาม พลังงานของวันนี้จึงส่งเสริมการเรียนรู้ การขยายตัวและการมองการไกล ปฏิทินจันทรคติ ตรงกับแรม เก้าค่ำ เดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ปีมะเสง เป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์กำลังเสี้ยวลง บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรอง ทบทวนและจัดการสะสางเรื่องราวต่างๆให้เรียบร้อย มากกว่าการริเริ่มโครงการใหม่ๆ ที่ปราศจากการวางแผน สถานะวันพระ ไม่เป็นวันพระ วันพระที่ใกล้ที่สุดคือวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม แรม แปด ค่ำ และวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม แรม สิบสี่ ค่ำ ดังนั้น พลังงานของวันนี้จึงมุ่งเน้นไปที่กิจการทางโลก การประกอบอาชีพและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเป็นหลัก วันสำคัญ ตรงกับวันอาหารโลก World Food Day แม้ไม่ใช่วันหยุดราชการของไทย แต่แก่นของวันนี้คือการตระหนักถึงความสำคัญของอาหาร และการหล่อเลี้ยงชีวิต ซึ่งสามารถนำมาตีความในเชิงโหราศาสตร์ได้ว่า เป็นวันที่ควรให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคง การดูแลเอาใจใส่ทั้งตนเองและผู้อื่น และการแสดงความกตัญญูต่อปัจจัยพื้นฐานที่ค้ำจุนชีวิต การวิเคราะห์ฤกษ์มงคล พลังของวันสิทธิโชค จุดเด่นที่สุดในทางโหราศาสตร์สำหรับวันนี้คือ การที่วันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ตรงกับฤกษ์วันสิทธิโชค ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในด้านการอำนวยผลให้เกิดความสำเร็จสมหวัง คำว่าสิทธิ หมายถึงความสำเร็จ ความสมบูรณ์ และโชค หมายถึงโอกาสอันดีงาม เมื่อรวมกันจึงหมายถึงวันที่การลงมือทำในสิ่งต่างๆ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม ความหมายที่ลึกซึ้งของวันสิทธิโชค มิได้หมายถึงการรอคอยโชคลาภให้ลอยมาหาอย่างง่ายดาย แต่เป็นวันที่กระแสแห่งจักรวาล จะพัดหนุนส่งการกระทำที่เกิดจากความตั้งใจจริง พลังงานของวันนี้จะช่วยขจัดอุปสรรค และส่งเสริมให้ความภาคเพียรพยายามนั้นบังเกิดผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ ได้อย่างรวดเร็ว และชัดเจนกว่าวันปกติ เปรียบได้กับการออกเรือในวันที่ลมส่ง ท่านยังคงต้องกางใบเรือและคัดท้าย แต่เรือของท่านจะแล่นฉิวไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันมหามงคลสำหรับการลงมือปฏิบัติในสิ่งที่ได้วางแผนมาเป็นอย่างดี เช่น การเปิดตัวโครงการใหม่ การนำเสนอผลงานชิ้นสำคัญ การเข้าสอบสัมภาษณ์งาน การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ หรือการเริ่มต้นทำตามปณิธานที่ตั้งมั่นไว้ การโคจรของดวงดาว ปรากฏการณ์บนฟากฟ้า และอิทธิพลต่อดวงชะตา นอกเหนือจากฤกษ์มงคลแล้ว การโคจรของดาวพระเคราะห์ต่างๆ ยังส่งอิทธิพลที่ซับซ้อนต่อบรรยากาศของวันอย่างมีนัยยะสำคัญ อิทธิพลต่อเนื่องของดาวศุกร์ หก ภายหลังจากการยกย้ายราศีในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พลังของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งการเงิน ความรัก ความงาม และสุนทรียภาพ ยังคงแผ่อิทธิพลอย่างเข้มข้น กระแสพลังงานนี้ช่วยเปิดทางให้เกิดโอกาสทางการเงิน ความราบรื่นในการเข้าสังคม และเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ ทำให้การเจรจาที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ และความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางบวก ดาวพุธโคจรวิปริต สี่ นับเป็นปัจจัยที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสาร เอกสารสัญญา การเดินทาง และความคิดวิเคราะห์ กำลังโคจรในลักษณะถอยหลัง retrograde ปรากฏการณ์นี้ทำหน้าที่เป็นตัวแปรที่คอยเตือนสติให้ระมัดระวัง มันสามารถก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในการสื่อสาร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขัดข้อง การเดินทางล่าช้า และข้อผิดพลาดในเอกสารสัญญาได้อย่างไม่คาดคิด พลังของดาวอังคารในเรือนปัตตนิ สาม ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความกล้าหาญ พลังงาน และการแข่งขัน ได้โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลโดยตรงต่อเรื่องของความสัมพันธ์ และหุ้นส่วน เรือนปัตตนิ ในด้านหนึ่ง มันช่วยกระตุ้นให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และเติมไฟแห่งความปรารถนาในชีวิตคู่ แต่ในอีกด้าน หากไม่ควบคุมให้ดี พลังงานนี้อาจแปลเปลี่ยนเป็นความใจร้อน การกระทบกระทั่งและความขัดแย้งที่รุนแรงได้อย่างง่ายดาย ความเกื้อหนุนของดาวพฤหัสบดี ห้า ในฐานะดาวเจ้าเรือนของวันพฤหัส การที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าในตำแหน่งที่เป็นคุณ ถือเป็นรากฐานที่มั่นคงของวัน ช่วยส่งเสริมสติปัญญา การมองการไกล และการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ เปรียบเสมือนตาข่ายนิรภัยที่คอยรองรับ คอยให้รางวัลแก่ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบและมีคุณธรรม เมื่อสังเคราะห์อิทธิพลของดวงดาวทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นภาพของวันที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ขัดแย้ง แต่ก็ส่งเสริมกันอยู่ในที แก่นแท้ของวันนี้คือการสร้างความสมดุลระหว่างความกล้าหาญที่รอบคอบ พลังจากวันสิทธิโชค ดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีผลักดัน ให้เรากล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อไขว่คว้าโอกาส แต่ในขณะเดียวกัน ดาวพุธที่โคจรวิปริต และดาวอังคารที่ร้อนแรงก็เรียกร้องให้ทุกย่างก้าวของเรานั้น ต้องเปี่ยมไปด้วยความระมัดระวัง ความอดทนและการทูตที่ดียิ่งเลิศ ผู้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงในวันนี้จึงไม่ใช่ผู้ที่บุ่มบ่ามที่สุด แต่คือผู้ที่เตรียมตัวมาดีที่สุด และรู้จักใช้ความกล้าหาญอย่างมีสติปัญญา ข้อควรปฏิบัติและข้อพึงระวังประจำวัน จากกระแสแห่งดวงดาว สามารถสรุปเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนในวันนี้ได้ดังนี้ สิ่งที่ควรทำ ลงมือทำโครงการที่วางแผนไว้ ใช้พลังของวันสิทธิโชค ให้เป็นประโยชน์ในการผลักดันแผนงานที่ได้ไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว ให้ก้าวหน้า เจรจาต่อรองอย่างมีสติ อาศัยเสน่ห์จากดาวศุกร์ในการเจรจา แต่ต้องตรวจสอบทุกรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนตามคำเตือนของดาวพุธ กระชับความสัมพันธ์ ใช้พลังของดาวอังคารในทางสร้างสรรค์ เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกับคู่ครอง หรือหุ้นส่วน หรือร่วมมือกันทำเป้าหมายให้สำเร็จ แสดงความกตัญญู สอดคล้องกับวันอาหารโลก ควรใช้เวลาสักครู่เพื่อขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ และปัจจัยสี่ที่ค้ำจุนชีวิต ซึ่งเป็นการสร้างพลังบวกที่สอดคล้องกับดาวพฤหัสบดี สิ่งที่ไม่ควรทำ ตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่น ต่อต้านความอยากที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะการเซ็นสัญญาหรือการซื้อของชิ้นใหญ่ โดยไม่ไตร่ตรอง เริ่มต้นการโต้เถียง หลีกเลี่ยงการจุดประเด็นความขัดแย้ง พลังของดาวอังคารสามารถทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เพิกเฉยต่อรายละเอียด ห้ามอ่านข้ามหรือละเลยตัวหนังสือเล็กๆ ในเอกสารสัญญา ควรตรวจสอบทุกอย่างซ้ำสองถึงสามครั้ง นินทาหรือส่งต่อข้อมูลที่ไม่แน่นอน ดาวพุธโคจรวิปริต สามารถบิดเบือนคำพูดและสร้างความเข้าใจผิดได้ง่าย ควรยึดมั่นในข้อเท็จจริงเท่านั้น สรุปภาพรวมดวงชะตาประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นวันที่มีพลังงานแห่งความสำเร็จ และความท้าทายโคจรมาบรรจบกันอย่างเข้มข้น เป็นวันที่มอบโอกาสทองในการผลักดันสิ่งที่วางแผนไว้ให้ลุล่วง แต่ก็เรียกร้องความสุขุมรอบคอบอย่างสูงสุดในทุกย่างก้าว ข้อดี วันนี้เป็นวันสิทธิโชค ซึ่งเป็นฤกษ์มงคลที่ส่งเสริมให้การลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ประกอบกับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของวัน จะช่วยส่งเสริมในเรื่องสติปัญญา การได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ และการมองการไกล นอกจากนี้พลังจากดาวศุกร์ยังส่งผลดีต่อเนื่องในเรื่องการเงินและความรักทำให้การเจรจาราบรื่นและมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ข้อด้อย อุปสรรคสำคัญที่สุดของวันนี้คือปรากฏการณ์ดาวพุธโคจรวิปริต Mercury Retrograde ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อการสื่อสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย เอกสารสัญญาอาจมีข้อผิดพลาด การเดินทางล่าช้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อาจทำงานรวนได้ พลังของดาวอังคารยังอาจกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้ง หรือการกระทบกระทั่งกับหุ้นส่วนและคนรักได้อย่างง่าย หากไม่ควบคุมอารมณ์ จุดเด่น หัวใจสำคัญของวันนี้คือความสำเร็จที่มาพร้อมกับความรอบคอบ พลังบวกจากวันสิทธิโชคและดาวพฤหัสบดี จะมอบรางวัลให้กับผู้ที่เตรียมตัวมาดี และลงมือทำอย่างมีสติปัญญาเท่านั้น ความกล้าหาญต้องใช้ควบคู่ไปกับการตรวจสอบรายละเอียดอย่างถี่ถ้วน จึงจะเกิดผลดีที่สุด โชคลาภเลขเด่น จากการโคจรของดวงดาวและสถิติที่น่าสนใจ เลขที่โดดเด่นในวันนี้คือ สาม แปด และ หนึ่ง เลขท้ายสองตัวที่น่าจับตา หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ เลขท้ายสามตัว เก้า สาม แปด หนึ่ง หก แปด หลักการทำบุญเสริมดวง เสริมพลังวันพฤหัสบดี